ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
คุณจริยาก่อนนะครับคุณจริยามีเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
นะครับข้อเข่าเสื่อมนี้ใครเป็นคนบอกครับ
วันนั้นไปหาหมอแล้วเขาบอกเป็นว่ากระดูกพรุนข้อเข่าเสื่อม
คุณหมอเป็นคนบอก
แล้วขาป้าก็โก่งด้วยอะโก่งไปเยอะเลย
มันเสื่อมเยอะ
อ่าฮะ
มีอาการอะไรถึงไปหาคุณหมอฮะ
ก็มันก็ปวดเข่าอะฮะ
อืม
ฮะปวดเข่ามาก
ปวดทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างค่ะ
คุณหมอก็สันนิษฐานวินิจฉัยว่า
ก็บอกว่าข้อเข่าเสื่อมแล้วกระดูกพรุน
ทั้งข้อเข่าเสื่อมด้วย
ขา ค่ะกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระดูกพรุนด้วย
ค่ะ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 
แล้วให้รักษาด้วยการ
เขาก็เอายามาให้ป้ากินซื้อยากินนะคะ
โดยปกติแล้วเนี่ย ผู้สูงวัยไม่ว่าจะทั้งชายและหญิงจะมีอาการเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
สักอายุเท่าไหร่เป็นความรู้ครับอาจารย์
ความจริงมันพบได้ทุกวัยเพียงแต่ว่าถ้าหลัง40
อืม
45ไปแล้วก็จะพบเยอะขึ้น
ครับ
แล้วยิ่งเป็นกรณีผู้หญิงเนี่ยถ้าอายุ50 60ขึ้นไปเนี่ยตัวเลขก็จะชนะผู้ชายเลยคือ
อ๋อ
เป็นได้มากกว่าผู้ชาย
โอ
ครับ
จำนวน้นะคะก็คือข้ออาจจะเคลื่อนไหวไม่ได้
อืม
ติดขัดนะและเจ็บปวดนะแต่ทีนี้
ครับ
ถ้าเป็นข้อพรุนเอ๊ะเป็นขอโทษเป็นกระดูกพรุนก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งก็คือเป็นที่ตัวเนื้อกระดูกเลยก็คือมีการเสียมวลเนื้อกระดูกไปมากกว่า
กระดูกพรุน ครับ
นะทำให้กระดูกบางลง
อืม
นะซึ่งก็จะสัมพันธ์กับภาวะการหมดประจำเดือนอีกนะ
อ๋อ
ซึ่งก็มักจะมาเป็นแพ็กเกจคู่
ครับคุณหมอบอกว่ารุนแรงหรือยังฮะ
เขายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ล่ะค่ะ
อ๋อคุณหมอวินิจฉัยว่ายังไม่รุนแรงมาก
ค่ะ
นะฮะแสดงว่ายังไม่เจ็บปวดไม่รบกวนวิถีชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่
อ่า อ่า ค่ะ ก็พอดีวันนั้นหลานก็มาแนะนำให้เป็นสมาชิกที่เนี่ยค่ะ
เออ
ก็เลยไปแนะนำแล้วก็ซื้อบรีมสีชมพูไปทานแล้วก็น้ำมังคุดอีกลังหนึ่ง น้ำมังคุดอีกลังหนึ่งอะค่ะทาน
ครับ
แล้วพอดีวันที่2 มิถุนา ป้าโดนรถมอเตอร์ไซค์มันชนนะคะ
อืม
ข้ามถนนมาอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ไปอยู่หมู่บ้านอมรนิเวศมอเตอร์ไซค์มาชนข้างซ้ายป้าตรงข้างเนี่ยค่ะ
ชนขาเลย
ชนขาค่ะ
อ่าฮะ
พอหันมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ชนตรงนี้
แล้ว
ก็เลยมานอนที่โรงพยาบาล2 คืน แล้วก็ถ่ายเอ็กซเรย์ให้เรา
ครับ ครับ
ค่ะไม่เป็นไรก็ตอนนี้ก็เลยกินยาอันนี้ควบคู่กันไปค่ะ กินยาบรีมสีชมพูแล้วก็น้ำมังคุดไปด้วยค่ะประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
มีคน หลานมาบอกว่าบิมสีชมพู
ค่ะ
ช่วยได้
ช่วยได้
แล้วทานไปอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งจากปกตินี่อาการเจ็บเข่า
อ่า อ่า ก็หายค่ะ
ดีขึ้นเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ก็ไปสามารถไปเต้นแอโรบิกได้ค่ะ
ในการรับประทานทานยังไงฮะ
ก็บีมสีชมพูก็กินตอนเช้าก็กินไปเม็ดหนึ่งก่อนตอนเช้าแล้วก็เย็นไปแล้วกินน้ำมังคุดก่อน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 นั่นกินน้ำมังคุดก่อนแล้วก็มากินบลีมชมพู
เช้า1 เม็ด กินน้ำ
อ่า
จำนวนเท่าไหร่ฮะ
มังคุด ครึ่งซองค่ะ
ครึ่งซองตอนเช้าแล้วก็ตามด้วยบิมสีชมพู
อ่า ค่ะค่ะแล้วตอนเย็นกิน
1 เม็ด
กินบลีมชมพูอีกเม็ดหนึ่ง
ตอนกลางคืนอีก1เม็ด
ค่ะ
ทานมา
สักประมาณ2 เดือนได้ค่ะค่ะ
2 เดือน อาจารย์ครับสิ่งที่ ของคุณจริยาทาน ก็คือมีทั้งน้ำแล้วก็บิมสีชมพู
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ครับถูกต้องแล้วครับ
ถูกต้องนะฮะ
แต่ของคุณสุริยานี่ใช้น้อยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ใช้น้อยมันก็ใช้ระยะเวลายาวนานหน่อย
ค่ะ
เพราะ2 เดือน
2 เดือน ถ้าหากใช้4แคปซูลต่อวันมันก็ย่นระยะเวลาลงมา
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
อืม
2 อาทิตย์3 อาทิตย์มันก็น่าจะดีขึ้นทีนี้ถามว่าเพราะอะไรนะเพราะอะไร
ครับ
คนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะครับ เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะมีการหลั่งสารตัวนี้ครับ TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 มากกว่าปกตินะครับเมื่อมีมากกว่าปกติก็เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับก็คือเกิดการโจมตีตัวเองนะฮะก็โจมตีข้อก็จะทำให้เกิดการอักเสบตามข้อนะตามข้อตามเข่านะครับ
อืม
เวลาที่เราใช้ บิมสีชมพู หน้าที่ของมันมันจะไปลดการหลั่งสารทั้ง3รัวลงนะครับถ้าเราดูในกราฟของคนที่กิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันเราจะเห็นที่ลูกศรชี้เนี่ยคือการลดลงของสาร3ตัวนั้นนะครับดูให้ชัดๆอีกทีหนึ่งเอาแต่ตัวที่ลดมาดูนะครับ นี่คือ คนที่กินแต่แคปซูลแป้งนะฮะเป็นตัวมาตรฐานเอาตัววัดนะครับ
ตัวหลอก
ตัวหลอกยาหลอกนะครับแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลสีชมพูนะครับเราจะพบว่าเห็นไหมฮะมันลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ interleukin 6 ก็ลดลงไปเยอะมากนะครับ interleukin 17 ก็ลดลงไปเยอะมากทั้ง3ตัวคือสารที่ทำให้เกิดอาการอักเสบ
ปวด
เมื่อก็ทำให้เกิดการปวดการลดลงของสารตัวนะครับก็จะทำให้ลดความรุนแรงของอาการแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
กรณีนี้ก็คือข้ออักเสบนอกจากนี้แล้ว SLE ซึ่งเป็นต้นเหตุเดียวกันนี่นะครับ
อืม ครับ
ผื่นคันตามผิวหนังก็เหมือนกันไทรอยด์เป็นพิษก็เช่นกัน สันนิบาตก็เช่นกันแผลในปากตับแข็งหอบหืดพวกนี้จะหายไปหมด
อ๋อ
นะฮะ
อืม
มาจากต้นตอเดียวกันทั้งนั้น
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจครับว่ามันทำอย่างนั้นได้นะครับในขณะเดียวกันที่เรากินน้ำมังคุดน้ำมังคุดของเรามีอะไรล่ะคนที่ใช้1ซองต่อวันเป็นเวลา15วันแล้วเราก็
อืม ครับ
อ๋อ
เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับสิ่งที่เราพบคือนี้ครับ จะมีการลดลงของ TH1 นะฮะลดอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับแล้วก็ TH1 มากเกินไปนะฮะอาการแพ้มันต้องหายแต่ที่สำคัญก็คือ TH2 ลดลงชัดๆลดลงชัดๆก็ลดอาการภูมิแพ้ลดอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
อืม
ที่เกิดขึ้นจาก TH2 มากไป แล้วก็ interleukin 17 ตัวนี้ถ้ามันมีจะทำให้ความรุนแรงของการแพ้ภูมิตัวเองสูง
ครับ
เมื่อมันลดลงมาอาการรุนแรงแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลงเพราะนั้นข้อเข่าอักเสบก็จะลดลงตรงนี้นะครับ
อืม
และขณะเดียวกันก็มี T regulator เพิ่มขึ้นมาก็เป็นตัวควบคุมให้ TH1 TH2 TH17 ให้อยู่ในระดับปกติ นะฮะคนที่บอกปกติ
ครับ
ของคุณสุริยา ปวดขาอยู่นะฮะแล้วก็ TH2 มันย่อมจะเยอะคือ interleukin 6เนี่ยเยอะ interleukin 17 ก็เยอะนะครับ TNF alpha ก็เยอะ ทั้งหมดมันลดลงด้วยน้ำมังคุดด้วย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการร่วมด้วยช่วยกันระหว่างน้ำมังคุดและแคปซูล
ค่ะ
จึงให้ผลที่ฉมังมากๆ
ครับ
พอดีจังหวะเดียวกับที่ผมจะบอกว่าสีชมพู
เมื่อทาน
หยุดกินได้ละ
อ่า
กินเป็นสีเขียวได้ อาจารย์นำไพเราอยู่ด้วยกัน30กว่าปีรู้สึกอ่านใจผมออก ก็ผมก็เลยจะบอกว่าตอนนี้อาการปวดหายแล้วนะครับทานน้ำมังคุดไปเรื่อยๆมันคงจะประทังได้
ครับ
อ่า
แต่ถ้าอยากจะมีการสร้างภูมิต้านทาน
ค่ะ
สร้างภูมิคุ้มกันให้มีชีวิตอยู่100 ปีอย่างมีความสุขนะ
อืม
ไม่ติดเชื้อง่ายไม่ติดเชื้อแบคทีเรียไม่ป้องกันมะเร็งไปด้วยกลับมากินสีเขียวนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็อาจจะกินสีเขียวตอนเช้าสีชมพูตอนคืนแล้วหลังจากนั้นสีชมพูไม่ต้องไปกินมันกินสีเขียวทั้งกลางวันกลางคืนแต่น้ำมังคุดให้คงอยู่
โอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับคุณจริยาครับ